วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สงกรานต์วิถีไทย สำราญใจไทยบ้านผือ เวลา ศูนย์เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.เชิญร่วมกิจกรรมวันผู้สูงอายุ ณ หอประชุมบริบาลภูมิเขต ที่ว่าการอำเภอบ้านผือ สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.เชิญสรงน้ำพระเก้าวัดพร้อมขบวนแห่ เริ่มจากสี่แยกโรงพยาบาลบ้านผือไปตามถนน พับผือถึงสามแยกประเสริฐศรี เลี้ยวซ้ายไปตามถนนชนบทบำรุง เลี้ยวขวาเข้าสนามที่ว่าการอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ชมการประกวดนางสงกรานต์และพิธีมอบรางวัล ณ สนามที่ว่าการอำเภอบ้านผือ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี อย่าลืมอย่าพลาดโอกาสนี้นะครับท่าน สงกรานต์วิถีไทย สำราญใจไทยบ้านผือ